สวัสดีครับจิ๊บครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Boku no Kokoro no Yabai Yatsu Second Season และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Dangers in My Heart Season 2 และกับชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือเธอผู้อันตรายต่อใจผมภาคที่ 2 และอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็มีชื่อเรื่องย่อด้วยว่าโบคุยาบะโดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นภาคต่อของอนิเมะแนว School Love Comedy ที่ setting ของเรื่องเนี่ยตัวละครจะอยู่ในช่วงวัยม.ต้น โดยไทม์ไลน์ของภาคนี้นะครับก็จะต่อเนื่องจากภาคแรกเลย โดยไทม์ไลน์ของภาคนี้เนี่ยจะเริ่มต้นในช่วงเทอมสุดท้ายก่อนทั้งยามาดะอันนะและอิชิคาวะเคียวทาโร่จะขึ้นม.3 และในสิ่งที่ผมสนใจสำหรับอนิเมะภาคนี้นะครับก็คือการที่เราจะได้เห็นการพัฒนาตัวละครที่ต่อเนื่องจากภาคแรกและหลายด้านมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในทั้งของด้านรูปร่าง เช่นตัวของอิชิคาวะเนี่ยที่จะพูดถึงเรื่องเสียงที่แตกหนุ่มของเขาส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น ความคิดของตัวละครที่มองไปข้างหน้ามากขึ้นรวมไปถึงความสัมพันธ์ของตัวยามาดะและอิชิคาวะที่ตอนแรกเนี่ยทั้งคู่ไม่สามารถอธิบายความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ยในส่วนของภาคนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น ซึ่งเนื้อหาตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็น setting ด้วยตัวละครวัยมอต้นเนี่ยมันเลยสามารถทำให้เล่าในหลายส่วนของการพัฒนาตัวละครได้ และในด้านความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับทั้งตัวของอิชิคาวะแล้วก็ยามาดะเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมชอบตรงที่การพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันเกิดจากทั้ง2ตัวละครเอง ในเรื่องเนี่ยตัวละครอื่นๆอาจจะเข้ามามีบทบาทบ้างทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเกิดการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จะใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีตัวละครที่เป็นเหมือนกับตัวร้ายมาคอยขัดขวางความสัมพันธ์ของทั้งคู่ หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปัญหาที่มันดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของปัญหาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็ตอนจบของผลลัพธ์นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลงเอยด้วยดีพอสมควร และส่วนสุดท้ายที่ผมสนใจนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงซีนเล็กๆซีนหนึ่งนะครับที่ตัวอิชิคาวะเนี่ยเขาจะต้องไปร้องเพลง โดยที่เขาจะร้องท่อนแรกของเพลง OP หรือว่าเพลงเปิดของเรื่องนี้นะครับก่อนที่ท่อนต่อมาเนี่ยก็จะเข้าสู่ตัวของ OP จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นการทำได้ค่อนข้างน่าสนใจดี การที่จะเลือกเลื่อนตัวของ OP เนี่ยไปไว้ถัดจากท่อนตรงนี้พอดี ให้ตัวของ OP กับท่อนร้องของทั้งคู่มันต่อเนื่องกัน แล้วภาพก็จะตัดไปซีนอีกวันหนึ่งเลยซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นการใช้ OP ได้ค่อนข้างน่าสนใจดี แล้วก็มาถึงส่วนที่ผมยังติดอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรื่องค่อนข้างจะขาย moment ของทั้งตัวอิชิคาวะแล้วก็ยามาดะขาย moment ขายความ skinship ของทั้งคู่ทำให้ moment ไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบเรารู้สึกอินเนี่ยเราจะรู้สึกว่า feeling หรือว่าการเล่าเนี่ยมันกำลังอยู่ในจังหวะที่พอดีพอดี แต่กลับกันถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ได้อิน หรือว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยโดนใจเรามากสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องหรือว่าจังหวะในการเล่าเนี่ย หรือการเดินเรื่องเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันช้าๆไปสักหน่อย และส่วนสุดท้ายที่ผมยังติดอยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของบทเคลียร์ปมของตัวละครอาดาจิ แม้ว่าบทสรุปเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นการเติบโตของทั้งอิชิคาวะแล้วก็ตัวอาดาจิเอง แต่ว่าใจหนึ่งผมก็รู้สึกว่ามันดูรวบรัดไปสักหน่อย ด้วยความที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นตัวอาดาจิเนี่ยเขาดูแสดงออกมาอย่างชัดเจนมากสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะมากับบทพูด ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับบทของตัวละครที่คล้ายกันอย่างตัวของรุ่นพี่นันโจเนี่ยผมจะรู้สึกว่าบทการเคลียร์ปมของตัวรุ่นพี่เนี่ยมันทำได้ดูเคลียร์กว่า แล้วก็ตัวในส่วนของการปูเนี่ยมันทำได้ดีกว่า เราจะเห็นตัวของรุ่นพี่เนี่ยมีการแสดงออก มีการเข้าหาตัวละครยามาดะมากกว่าตัวของอาดาจิ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเคลียร์ปมของอาดาจิเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่จะรีบปล่อยให้ตัวละครตัวเนี้ยมัน move on ต่อไปมากกว่า ด้วยความที่ตัวละครมันดูมีความทีเล่นทีจริงเนี่ยแล้วอยู่ดีกลับมาจริงจังกับประเด็นนี้อยากที่จะมาเคลียร์กับอิชิคาวะเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าบทมันรวบรัดไปหน่อย แล้วก็เรายังไม่ได้เห็นมุมมองของอาดาจิมากสักเท่าไหร่ อย่างมากที่เราก็จะได้เห็นในตอนที่ทั้งคู่เคลียร์ใจเนี่ยก็จะเป็นบทพูดซะมากกว่า ก็สรุปโดยรวมในภาคนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับมันมีการพัฒนา มันมีการเติบโตมากขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับยามาดะอิชิคาวะเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในภาคนี้ ซึ่งในส่วนของอนิเมะภาคนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างลงตัวนะครับทำให้ผมเนี่ยคิดว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงทั้งๆแบบนี้เลยเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นจบที่ค่อนข้างสวยอยู่พอสมควร แต่แน่นอนครับผมว่าตัวของมังงะเนี่ยยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงมีสิทธิ์ได้ลุ้นภาคต่อของอนิเมะเรื่องนี้กันอยู่ ซึ่งในส่วนของภาคต่อเนี่ยจะเล่าประเด็นอะไรเพื่อไปต่อเนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ